สถานการณ์การเมืองนะคะขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีคนกลางคอยติดต่อกับสสเพื่อให้ถอนชื่อกับการที่จะตรวจสอบสมาชิกภาพของสสสิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐกำลังเกิดอะไรขึ้นคุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะดูเหมือนคนที่ถูกพาดพาดพิงจากพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงในเรื่องนี้ด้วยนะคุณอุรชัย
ครับ ครับ
การแถลงเนี่ยประเด็นสำคัญคืออะไรคะ
คือเป็นข้อกล่าวหาที่แรงนะครับ แล้วก็ผู้ที่ถูกพาดพิงถูกกล่าวหาก็ออกมาแถลงว่าจริงๆพรรคก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้แจ้งให้ทราบก่อนแล้วนะครับ ผมย้อนสั้นๆอย่างนี้นะฮะ กรณีนี้ต้องย้อนไปที่การแถลงของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าไปพบสสคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการลงลายมือชื่ออะไรเลยนะครับ กรณีที่จะ ตรวจสอบประเด็นของสสสิระเนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาถูกกล่าวอ้างว่าไปพูดจาหว่านล้อมชักชวนให้เพื่อนๆสสของพรรคเพื่อไทยที่ไปร่วมลงชื่อเนี่ยถอดถอนชื่อออกนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจำนวนรายชื่อสสไม่ครบตามเกณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยนะครับไม่ได้ไม่ได้วินิจฉัยแล้วตีตกนะครับ คือยังไม่ผ่านเข้าไปในขั้นตอนการวินิจฉัยด้วยซ้ำพรรคเพื่อไทยแถลงว่าทราบแล้วว่าสสคนนั้นเป็นใคร แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ เป็นที่มาที่ทำให้คุณชัยยันสุ สุวรรณสสปทุมธานีนะครับของพรรคเพื่อไทยออกมาเปิดหน้าชี้แจงว่าเขาคือผู้ที่ถูกพาดพิงถึงท่านนี้นะครับ คุณชัยยันผลสุวรรณ เขาบอกว่าเขาได้ไปโน้มน้าวเพื่อนสสเนี่ยก็ ปฏิเสธว่าไม่ได้ไปโน้มน้าว แต่ว่าเป็นลักษณะที่ไปทราบมาว่าคุณสิระประกาศที่จะ ฟ้องร้องดำเนินคดีบางท่านที่อาจจะไปร่วมลงชื่อนะครับเขาไปทราบข่าวในลักษณะนี้มา ก็เลยมาบอกกับเพื่อนๆสสมาเล่าให้ฟังทำนองนั้น แล้วก็มีเพื่อนสสภาคกลางสองท่านที่ขอให้ไปช่วยบอกคุณสิระไปเหมือนกับไปช่วยเจรจาให้นะครับ สุดท้ายแล้วสสภาคกลางสองท่านนั้นถอนชื่อตัวเองออก ส่วนคุณชัยยันก็ไม่ได้มีลักษณะของการหว่านล้อมนี่คือคำชี้แจงของเขา แต่ว่าเป็นไปในลักษณะที่ว่าเอามาบอกต่อแล้วก็เอาไปบอกคุณสิระอีกทีหนึ่งเพราะว่าทั้งสองท่านนี้อยู่ในคณะกรรมาธิการชุดเดียวกันนะครับ ก็คือคุณชัยยันกับคุณสิระ ตรงนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับ คำประกาศก่อนหน้านี้ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับที่เขาตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีการ ให้ผลประโยชน์หรือไม่ หรืออาจจะได้ยินข่าวลือมาว่าจะมีการขู่ฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณชยันบอกว่าพอนำเรื่องไปบอกคุณสิระ คุณสิระก็โอเคนะครับ เพียงแต่ขอว่าถ้าเกิดว่ามีการยื่นตรวจสอบรอบที่สองเนี่ยอย่าลงชื่ออีก ไม่งั้นก็จะดูอาจจะดูจงใจเอาเปรี จงใจที่จะจองล้างกันเกินไปหน่อยนะครับ
ค่ะแต่ทางสสชัยยันในฐานะที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาก็บอกว่าจริงๆได้แจ้งเรื่องนี้ให้ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยทราบตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ครับเขาบอกว่า กรณีให้คำปรึกษาเพื่อนสสสองคนนี้เขาใช้คำว่าปรึกษานะครับก็ได้แจ้งให้กับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยทราบตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็ตั้งคำถามด้วยคุณณัฐาว่าเพราะอะไรถ้าเกิดว่าพรรคทราบก่อนตั้งแต่แรกแถลงการที่ออกมาทำไมเป็นไปในลักษณะที่โยนความผิดมาให้คุณชัยยันในลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยคุณประเสริฐก็ได้เรียกคุณชัยยันเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าให้ข้อมูลเบื้องต้นผลที่ออกมาเนี่ยก็พยายามที่จะชี้แจงว่าเขาไม่ได้มีส่วนในการโน้มน้าวเพื่อนสสนะครับแล้วก็เพียงแต่ได้ยินเรื่องของคุณสิระนี่แหละก็เลยนำมาบอกต่อกรณีเพื่อนสสของคุณชัยยันเนี่ยเป็นคนละกรณีกับ คุณอนุรักษ์บุญสนสสสกลนครแล้วก็คุณอาภรณ์สาราคำสสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยที่ออกมาชี้แจงอีกทอดหนึ่งนะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วสองท่านนี้คือสองท่านที่ไปถอดถอนชื่อเป็นสองท่านสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นสองท่านที่พอถอนชื่อออกมาแล้วจำนวนคนขาดซึ่งทั้งสองท่านก็ได้พยายามชี้แจงว่าเมื่อทราบว่าคนขาดแล้วก็เป็นความเข้าใจผิดในการสื่อสารเนี่ยก็พยายามที่จะนำชื่อตัวเองส่งกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ทันนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่เขาได้ชี้แจงกันแล้วก็ผมมีความคืบหน้าออกมาบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะที่จริงเรื่องนี้ต้นเรื่องนี้มาจากพรรคเสรีรวมไทยนะคะคุณอุรชัยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นศึกวิวาทะระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลไปแล้วนะคะ
ครับ ครับดูเหมือนว่าทุกคนจะข้ามพรรคเสรีรวมไทยไปเลยนะครับจริงพรรคนี้เนี่ยเป็นพรรคต้นเรื่องในการที่จะเสนอเอกสารฉบับนี้ให้ศาลพิจารณาเพื่อที่จะนำไปสู่การวินิจฉัยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าพรรคเพื่อไทยมีเจตนาอย่างไรหรือว่าสสของพรรคเพื่อไทยมีเอกสิทธิ์ จริงหรือไม่ถึงได้ถอดถอนชื่อตัวเองออกมาเป็นแพ็คแบบนี้จนนำไปสู่การที่ศาลตีตกไม่ได้รับพิจารณานะครับซึ่งฝั่งพรรคเพื่อไทยเองโดยเฉพาะผู้สนับสนุนก็วิพากษ์วิจารณ์กลับไปทางพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเนี่ยมีจำนวนสสที่มากพอถ้าเกิดว่าลงทั้งพรรคก็มากพอที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญได้คือมีจำนวนสสครบหนึ่งในสิบตามเกณฑ์นะครับกองเชียร์ก็ตั้งประเด็นไว้แบบนี้สุดท้ายคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสแล้วก็โฆษกของพรรคก้าวไกลก็ออกมาบอกว่าลงรอบหน้าเนี่ยพรรคมีมติเลยสสเทกระจาดลงชื่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าไม่พลาดซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็ ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วให้เอาผิดคุณสิระเจนจาคะนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ถูกกระทบโดยตรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีหลายขาที่เดินไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะการเมืองสหรัฐขณะนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็กำลังเผชิญศึกรอบด้านอย่างมากนะคะหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลงมติแล้วเตรียมที่จะเดินหน้ากระบวนการถอดถอนหลังจากที่สภาลงมติเสียงข้างมากรับญัตติเพื่อให้ถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นศึกภายในพรรครีพับลิกันด้วยนะคะที่เสียงแตกด้านหนึ่งก็บอกว่าขอปฏิเสธผลการเลือกตั้ง ขอปฏิเสธตามความเห็นของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ว่าเขาถูกขโมยการเลือกตั้งแต่ที่กำลังเป็นมรสุมอย่างหนักก็คือถูกคว่ำบาตรจากภาคธุรกิจชั้นนำกว่า สี่สิบ องค์กรในสหรัฐที่ประกาศแล้วว่าจะไม่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
พี จี เอ สมาคมกอล์ฟอาชีพของสหรัฐ ประกาศไม่ใช้สนาม Trump National Golf Club ภาคธุรกิจ สถาบันการเงินขนาดใหญ่ ไปจนถึงบริษัทเทคโนโลยี และสถาบันการศึกษากว่า สี่สิบ แห่ง แสดงจุดยืน คว่ำบาตรโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และสมาชิกสภานิติบัญญัติริพับลิกัน ที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง หรือสนับสนุนเหตุจลาจล YouTube แพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ขนาดใหญ่ของ Google เป็นบริษัทเทคโนโลยีล่าสุดที่ตัดสินใจระงับการใช้งานช่องของทรัมป์ โดยเหตุผลละเมิดนโยบายยุยงปลุกปั่นสร้างความรุนแรง ท่าทีดังกล่าวเป็นไปในทางเดียวกันกับแพลตฟอร์มออนไลน์และโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter Facebook Pinterest TikTok และช่องทางสื่อสารอื่นๆ การเคลื่อนไหวของกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีสร้างความไม่พอใจให้กับทรัมป์อย่างมาก เขาย้ำว่าสิ่งที่เขาพูดเหมาะสมแล้ว และประณามบริษัทเทคโนโลยีที่ปิดช่องทางการสื่อสาร
Uh, they're dividing and divisive, and they're showing something that I've been predicting for a long time. I've been predicting it for a long time, and people didn't act on it. But I think big tech has made a terrible mistake and very, very bad for our country. And that's leading others to do the same thing. And it causes a lot of problems and a lot of danger. Uh, big mistake. They shouldn't be doing it. But, uh, there's always a counter move when they do that. I've never seen such anger as I see right now, and that's a terrible thing.
แต่ละบริษัทมีมาตรการต่างกัน Twitter ใช้ยาแรง ระงับการใช้งานบัญชีของทรัมป์อย่างถาวร บางแพลตฟอร์มควบคุมการใช้งานในช่วงเปลี่ยนผ่านประธานาธิบดี Facebook ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์สว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการยกเลิกระงับการใช้งาน บริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอย่าง เอ ที แอนด์ ที Comcast กลุ่มบริษัทดาว American Airlines Coca-Cola ไปจนถึงเครือแมริออต ประกาศตัดงบบริจาคทางการเมืองกับสมาชิกสภานิติบัญญัติที่โหวตค้านผลการลงคะแนนของคณะผู้เลือกตั้ง ล่าสุด นิวยอร์กไทมส์ สื่อสหรัฐ รายงานว่า Deutsche Bank ธนาคารพาณิชย์จากเยอรมนี และผู้ปล่อยกู้รายใหญ่ของธุรกิจตระกูลทรัมป์ ประกาศไม่ทำธุรกรรมทางการเงินกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และบริษัทในเครืออีกต่อไป ทั้งนี้โฆษกของ Deutsche Bank ผู้แทนของ Trump Organization และทำเนียบขาวยังไม่แสดงความเห็นใดๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มองแนวโน้มการเคลื่อนไหวของภาคธุรกิจในสหรัฐ
อเมริกาเป็นประเทศที่เขาอาจจะบอกว่าไม่มีการจ่ายใต้โต๊ะ ไม่มีการ ถ้าตุกติก แต่ว่าการล็อบบี้เนี่ยรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นการที่บางทีเอกชนบางเจ้าใหญ่ๆเนี่ยสนับสนุนนักการเมืองนะครับเขาทำด้วยกันต้องการจะเป็น brand image เป็นสนับสนุน stance ของนโยบายนั้นๆ ผมคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยในช่วงอาทิตย์กว่าที่ผ่านมานี้ จากการที่เขาไป พูดจาลักษณะเหมือนจะอยากให้คนมาร่วมประท้วง และมาหยุดยั้งการที่โจไบเดนจะได้รับการที่ confirm โดยสภาให้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่จากผลการเลือกตั้งเนี่ยการกระทำอันนั้นซึ่งเหมือนกับเป็นไปขัดกับรัฐธรรมนูญของอเมริกาใหญ่ๆนะครับ constitutional amendment ต่างๆเขาเนี่ยผมคิดมันทำให้บริษัทเหล่านี้ ซึ่งเป็นบริษัทที่แชมเปี้ยนของความมีอิสระเสรีภาพความ freedom หรือประชาธิปไตยเนี่ย เขาคงไม่สามารถยืนสนับสนุนบุคคลที่ออกมาเรียกร้อง แล้วโดยเฉพาะที่เกิดการเสียชีวิตตั้ง สี่ถึงห้า คนใช่ไหมครับ
แม้หลายบริษัทยักษ์ใหญ่จะเคลื่อนไหวคว่ำบาตรทรัมป์ แต่ My Pillow บริษัทผลิตเครื่องนอนในสหรัฐของมาร์คลินเดล ผู้สนับสนุนทรัมป์และเป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นเวทีปราศรัย หก มกราคม เดินหน้าประกาศสนับสนุน รวมถึงให้ส่วนลดกับลูกค้าภายใต้แคมเปญ Fight for Trump อีริก ทรัมป์ ลูกคนที่สามของประธานาธิบดีสหรัฐ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี ว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมคว่ำบาตรที่พ่อของเขาและครอบครัวตกเป็นเหยื่อมาโดยตลอด และไม่แสดงความเห็นต่อเหตุจลาจลที่เขาไปร่วมขึ้นเวที ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน
Thinks that Joe Biden won this election.